โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธีการลง MINECRAFT นะครับ แบบรวดเร็วเลย นะ ก็สำหรับหลายคนลงก็มีปัญหานะครับ เล่นไม่ได้ ก็เยอะแยะกันนะนะ บางคนก็ขึ้นอะไรวะ เล่นไม่ได้เพราะ Java เล่นไม่ได้เพราะ ได driver การ์ดจอมีปัญหาหรืออะไรนะครับ โอเควันนี้จะมาเจาะแบบละเอียดมากเลยนะครับ ขั้นแรกก็ให้ทำการ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เข้าสำหรับ Windows เจ็ด ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า App Data ตรงนี้นะครับ ลงวิ่ง นี่ครับโฟลเดอร์ MINECRAFT แต่สำหรับ Windows เอ็กซ์ พี ก็อาจจะเป็นแบบนี้ นะ อย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์ว่า App Data เหมือนกันเลย ขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ บางคนกดเล่นแล้วมันเล่นไม่ได้ไม่มีไอคอนให้เล่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นที่ปัญหาก็คือ Java ของท่านนะครับ ก็ Java นี่นะครับ เว็บไซต์มัน เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชันหก อัปเดต ยี่สิบเก้า นะครับ ก็กดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะให้ลงตามปกตินะครับ แต่คำเตือนนะครับ เมื่อลงเสร็จต้องรีสตาร์ทคอมหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าไม่รีเนี่ยมันจะโปรแกรม Java ที่เพิ่งลงอ่ะ มันจะไม่ทำงานนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นวิธีการโหลด MINECRAFT นะครับ พิมพ์ว่า MINECRAFT หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับ เอ็ม เอฟ นี่นะครับ หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง File Setup MINECRAFT นะครับ กดไปเลยครับ ก็จะได้หน้าตามาอย่างนี้นะครับ เราสังเกตว่า ตรงข้างล่างจะมีคำว่าดาวน์โหลด หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง MINECRAFT Media File นะครับ กด Media File ลงไปนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่าง h f l y ไม่รู้แหละ ก็รอให้มันนับเสร็จก็กดข้ามได้เลยครับ ห้ามไปสนใจพวกโฆษณานะครับ ขึ้นดาวน์โหลดก็อย่าไปกดนะครับ จนกว่าจะขึ้นหน้านี้ครับ Media File แล้วสักพักนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ ดาวน์โหลด กดไป นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็อาจจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง MINECRAFT กดดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราให้เราสำหรับที่โหลดมามันก็จะเลือกให้เองนะครับ ถ้าไม่เลือกให้เองก็ browse เฮ้ย ไม่ใช่สิ พิมพ์ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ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  แล้วก็กด extract นะครับ กดเสร็จก็มีไอคอนสองไอคอนนี้มานะครับ นะครับ สำหรับคนมี ไอ ดี แท้ก็เข้าตัวแรกเลยครับ ขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มี ไอ ดี แท้ก็อ๋อชิบหายแล้ว เข้าอันนี้ครับ อ๋อ บางคนก็อาจจะขึ้นแบบนั้นนะครับ เพราะว่า Java เนี่ย ผมเป็นบ่อยนะครับ เพราะว่า Java ทำงานเอ่อ ไม่ได้ดังใจนะครับ <laughs> ก็เข้าอันนี้มานะครับสำหรับคนไม่มีแท้ MINECRAFT เอส พี เมื่อกี้เข้าไปนะครับ สำหรับคนที่คิดว่าอ่ะ กดแล้วทำไมมันอัปเดตอะไรนานจังนะครับ จะเห็นคำว่า force update นะครับ เราอย่าไปติ๊ก ติ๊กมันนะครับ ติ๊กแล้วจะเป็นการอัปเดตนะครับ กด enter เกมเข้าไปนะครับ หน้าตามาอย่างนี้นะครับ อ่า ก็เป็นการลงเกมที่สมบูรณ์นะครับ บางคนก็อาจจะมีแบบว่า ปัญหาก็คือยังไงอะ เข้าเกมแล้วจอดำเล่นแล้วกระตุกอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมรู้คือไอ้พวกกระตุกจอดำอะไรเนี่ย จอดำเนี่ยจะเป็นที่ปัญหาก็คือการ์ดจอนะครับ หรือว่าแรมต่ำเกินไปนะครับ เช่นเออคนที่กระตุกก็ไปที่ Video Setting ก็เลือกอันนี้ไว้ครับ normal อันนี้ก็ปิดปิด balance auto off off fast นะครับ ผมจะเลือกอันนี้ก็แล้วกัน นะครับ ก็กดอะไรก็ไม่รู้ create new ไปสำหรับคนที่คิดว่าอะไรวะ เข้าเกมมาครั้งแรกกระตุกมากเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ กระตุกกันเนี่ยกระตุกเนี่ยเป็นกันหมดนะครับ อ่า อะไรวะ ว่ามันอ่านแมปอ่านอะไรวะ อ่าน world อย่างนี้นะครับ อ่า โอเคครับ จบการสอนวิธีลง MINECRAFT เพียงเอา เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ